ว้าว
คุณจักรีครับผม
ว้าโอเค อันนี้เจ้าของไม่อยู่ขอรับแทนนะคะมาแล้ว
ครับ ครับผม
ของใคร
ของ YouTube สวัสดีค่ะ
ครับพัสดุจาก YouTube ครับผมส่งคุณจักรีครับผม
ว้าว ว้าโอเค อันนี้เจ้าของไม่อยู่ขอรับแทนนะคะมาแล้วขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับผม ครับผมรบกวนพี่เซ็นรับพัสดุนิดนึงครับ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
ครับผมพี่จักรีครับผม
ใช่
ครับผมขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ มาแล้วโล YouTube เรานะคะ โลเงินมาแล้ว โอ้ นี่คืออะไรคะ โลเงินจากอะไรอยู่
ของใคร
ของ YouTube
เย้ นี่คืออะไร โล่เงินจากไหน
จาก YouTube
YouTube นี่เป็นช่องของ
ลุงแจ๊ค HDTV
HDTV Channel นี่เราจะแกะดูเลยนะดูว่าจะเป็นยังไงเคยเห็นยัง
หนูไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นใช่ไหมจะแกะแล้วนะ
หนูว่าไม่ใช่โล่เงิน
เป็นอะไร
ตุ๊กตา
เปิดมาแล้ว ทำ ยัง นี่
อ้าว
โอ้ยหลายชั้น
หลายชั้นจัง
หลายชั้นอันนี้เป็นใบเซอร์นะครับว่าเขายืนยันว่าเป็นช่อง
โอ้แต่จริงๆมันต้องเป็นทองเนี่ย
ของ HDTV นะครับนี่มีใบพร้อมนำบัตรนะครับ ทีนี้ก็คือ ออกมาแล้วโล่เงิน
ทำไมมันไม่เป็นอันทองอ่ะ
อันนี้เป็นเรายังได้เงินเรายังไม่ถึงล้านเรายังไม่ถึงล้านซับโอ้ สวยจังเลย
โอ้แตกเนี่ยแตกกระจายเลย
ไม่แตกสิเห็นไหมสวยไหม
สวย
ดูที่เป็นกระจกได้ เห็นตัวเองไหม
ไม่เห็น
เห็นยัง
เห็นแล้ว กี่หมื่นกี่หมื่น ในลุงแจ็คลุงแจ็คจ่าย
ไม่ได้จ่ายตังค์ เราไม่ได้จ่ายตังค์เราไม่ได้ซื้อช่องของเรานี่ครบตอนนี้เราได้180,000 ซับหรือ 180,000 ผู้ติดตาม ปกติถ้า 100,000 คนติดตามเนี่ยเราก็ได้โล่เงินแต่ถ้าเกิด1 ล้านคนติดตามได้โล่ทองเราต้องเอาโล่ทองให้ได้ใช่ไหม เอาไหม
เอ้า
อยากได้โล่เงินหรือโล่ทอง
ได้แล้วผม
เย้เย้ นะครับก็ช่อง HDTV Channel นะครับก็เราจะผลิตผลงานที่ดีๆนะครับให้กับทุกท่านนะครับที่มาติดตามช่อง HDTV Channel ของเรานะครับก็อย่าลืมติดตามผลงานของน้องเจสสิก้าด้วยตอนนี้ผลงานอะไรจ๊ะ
แต่ลุงแจ๊คคะ หนังเมื่อวานออกยัง
ยังไม่ตัด กำลังตัดต่อนี่เราทำ YouTube เดี๋ยวมาออกช่อง HDTV Channel โอเคไหมเห็นไหม HDTV Channel Live โอเคนะครับขอบคุณมาก
ใครส่งมาให้อ่ะลุงแจ๊ค
จากอเมริกา
ฮะแต่ที่หนูส่งมาให้